เฮ้ยแม่เขาไม่ให้เยี่ยวรถกองไฟ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อุ่นอุ่นดี
เข้าป่าเขาไม่ให้เยี่ยวรถกองไฟ
เออมาเจอเหตุตอนกี่โมงเขาเนี่ย
128ครับ
เหรอครับแล้วแจ้ง
โอ้โห
แหมอยากจะลงอยากจะลง เฮ้ยแล้วรถมันเข้าทิ้งได้ไงอ่ะ
โอ้มันก็มันเข้าทางมันของมาลา
อ๋อ
เฉพาะของมาลา
แต่มันก็อุ่นดีนะ
นี่รถอยู่นี่ละเมื่อกี้ยังไม่มาเลย
แต่มันก็อุ่นดีนะ
เออแล้วใครจุดวะเนี่ยนู่นน่ะทางนู้นกลัวมันจะออกไปป่าดิ
ใช่น่ะ
มันออกแล้วล่ะ
แรงด้วยแล้วใบไม้ถมตั้งกี่ชั้นยังไม่รู้เนี่ย
ก็ใช่ดิ ต้องเข้าของโรงเรียนมาลาเท่านั้นแหละ เฮ้ยเข้าอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะหาอันนี้นะพี่
ช้าเลยเนี่ย โอ้ติดก็ วงกว้างอยู่ดับยากนะเนี่ยกองขยะ
โอ้โหแล้วพลาสติกทั้งนั้นอ่ะ
กองขยะด้วย แต่ก็อุ่น
แล้วมาขาตีกันวะ
เอา
เออนี่มาจากบ้านพร้าวเลยเหรอครับเนี่ย
ถูกต้องครับ
แล้วจะดับยังไงเขาเนี่ยดูจากรูปการแล้ว
ก็ น่าจะให้รถดับเพลิงมาดับครับ
ครับผม อาสามากี่นายครับเนี่ยวันนี้
วันนี้บ้านพร้าวมา2 นายครับ
แล้วครับครับ
แล้วก็จุดอื่นอีกประมาณ 3-4 นายครับ
รถนอนกี่คันครับ
2 คันครับ
อ๋อครับผมครับ
ครับ
อ๋อดูท่าระดับจ้างครับ
ยากครับมันเป็นกองขยะครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวจะออกไม่ได้นะ
โอ้เดินไกลอ่ะ โอ้ยร้อน
โอ้ยอุ่นเนาะหน้าหนาวแหม
อุ่นแล้วเนี่ยไม่อุ่นแล้วตรงนี้
เฮ้ยยังไงออกแน่วะเนี่ยดูแล้วจะออกแน่
ออกหายไปแล้วฮะ
ฮะ เราก็ต้อง รอรถดับเพลิงอย่างเดียว
ไม่ช่วยด้วย
นี่มันจะโดนปากห้อยได้ไง
เกี่ยวคอเลย ไอ้นัดโดนเลยเข้าเว็บไซต์เหรอ
เว็บไซต์ลง
มันกำลังลุกเลยอ่ะ หน้าเอาไปเลยอันนี้หน้าฝน ลูกเอามันหลวม
พอเอาเป็นงานเป็นงานเป็นการเป็นงานเป็นการ
ข่าวร้าย
ที่ไหนที่ไหน ที่ไหน
วอทีเมื่อกี้เนี่ย
สวยเหรอ
อุ้ยน่ารักน่ารักอายุ18
เหรอ แล้วอ๋อที่ชนกับดีแม็กเลยนะ
ลงครูลงเองด้วย
เมื่อไหร่
เนี่ยแหนมไอ้แหนมมังกะโลอ่ะ
เมาเหรอ
เออเบาคนหนึ่งไอ้คนนึงสติดี
แค่ถลอกเต็มเลยนะเขาบอก
ตรงน่องเนี่ยตรงน่องเนี่ยถลอกปืนเป็นปืนเลยอ่ะ
แล้วค่อยทำ
ทำแล้วก็แบบเอาถอยเข้าหน่อยถอยเข้าหน่อยเข้าหน่อย